สวัสดีครับ เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ผม ผู้จัดการส่วนตัวของอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะฮะก็แวะมาที่ห้างราชบุรีนะครับห้างเทสโก้โลตัสก็มาเจอมูลนิธิมูลนิธิบ้านเด็กบุญทองนะครับเป็นมูลนิธิที่ทำเกี่ยวอะไรคะน้องอ่ะน้องทำเกี่ยวอะไรคะมูลนิธินี้
อ่า เด็กกำพร้าที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ เสี่ยงถูกล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็เด็กที่โดนพ่อแม่ทำร้ายและนำไปเร่ขายค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เด็กบางคนพ่อแม่ก็ติดคุกตลอดชีวิตจากปัญหายาเสพติดแล้วก็เสียชีวิตด้วย
ครับผมโอเค
เป็นเด็กกำพร้า ยี่สิบเจ็ด คน
เออโอเคดีมากเลยครับแล้วพอเดินอย่างนี้โชคดีพอดีอาจารย์หนุ่มครับ
ครับผม
ตะกี้อาจารย์หนุ่มทำบุญจะมาทำบุญพระบาทพุก็เลยมาแบ่งบุญทางนี้ไปหน่อยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่เราตั้งใจกันว่าจะทำพันหนึ่งก็เลยแบ่งน้องก็บอกแบ่งสักสามร้อยอ่ะก็ไม่ไม่ขัด
เออ โอเคครับแบ่งกันสาม
บุญคือได้ทุกที่
นะ
ตั้งใจทำอยู่แล้วพอดีน้องเขา
แล้ว ที่แปลกใจคือ
เห็นพระ
น้องเขาทักที่เห็นพระ
เขาทักพระผม
เขาทักพระอ๋อเห็นพระทำไมคะเห็นพระแล้วทำไม
ใช่แล้วเขาก็เลย
เป็นคนที่ชอบเก็บสะสมพระศรัทธาแบบ
ต้องทัก อ๋อ
ตั้งแต่
มาถูก
โอเค
รุ่นปู่รุ่นพ่อ
ทางมาถูกทาง
ตัวเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบสะสมเกี่ยวกับแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วคะ แล้วคะ แล้วแล้ว
โอ้โหงี้หน่อยเป็นเซียนได้เลยฝึกหน่อยนึง
แล้วเคยสัมผัสเรื่องพุทธคุณไหมคะ
ก็นิดนึงค่ะ
เนี่ยได้ข่าวว่าเพื่อนเพื่อนเขาก็สะสมเหมือนกันใช่ไหมเพื่อน
อ่า
อ่ะน้องชื่ออะไรคะ
<laughs> ชื่อบิวค่ะ
น้องน้องบิวก็มาร่วมงานนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้คนใจบุญนะเนี่ยเดี๋ยวนะนะอ่าโอเคน้องบิวน้องบิวเชื่อเรื่องพุทธคุณเหมือนกันใช่ไหมคะน้องบุญก็มีสิ่งที่บอกพี่มีสะสมเมื่อพี่ขอ
อือฮึ พกพกอยู่พกอยู่
ขอดูหน่อยไหมฮะ
ขอชมหน่อยขอชมขอถ่ายทำหน่อยคุดคุดคุด
ขอชมหน่อยนะน้องบิว ขอไทยทำหน่อยองค์พญาครุฑนะฮะ
เป็นคุดเป็นคุดผมผมเช็คให้ละโอเคละ
พญาครุฑเนี่ยนะครับเป็นเทพนะที่มีพลังมีฤทธิ์นะครับแล้วท่านไปเร็วมาเร็วเหมือนกับอ่าพญาครุฑนะครับเนี่ยฮะองค์องค์นี้นะครับ
สวยงามนะของแท้จะสวยงามรายละเอียด
นะ ทีนี้น้อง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 ดิว
บิว
นิว
บัวใบไม้
บิวบิว
อ๋อน้องบิวน้องบิวคะ
บิว
ค่ะ
อยากสัมผัสเอ่อพุทธคุณของพญาครุฑนี่ไหมคะองค์นี้ไหมอยากจะรู้พุทธคุณความแรงอะไรไหมอยากรู้ไหมอาจารย์ครับพอจะเอ่อเป็นทานให้น้องก็ได้ไหมพญาครุฑเนี่ย
อ๋อได้ผมก็เมื่อกี้ถ่ายแล้วนะ
อ๋อ อ๋ออาจารย์ถ่ายไปแล้วใช่ไหมอ่า
ใช่เออผู้จัดการลง
งั้นผมมาไม่ทันผมมาไม่ทัน
สัมภาษณ์ได้เลย
ตะกี้สัมภาษณ์สัมผัสพุทธคุณแล้วเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกวูบวูบ
มูบวูบวูบวูบ
มีพลังงานวูบๆที่แขน
เออ อ่าเห็นไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
ปกติปกติทุกคนได้รับหมดเหมือนกันหมดทุกคนได้เหมือน
พลังพุทธคุณจะเป็นอย่างนี้หมด บางคน ขนหัวลุกขนแขนลุก
บางคนหัวใจเต้นดิ
ใช่ไหมเออแล้วแต่
บางคนมาดันตาที่สามบางคนมือแทบแตกก็มี
แล้วของน้องล่ะ ให้อาจารย์หนุ่ยตรวจไหมอาจารย์หนุ่มตรวจไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่เป็นไรค่ะเพราะนโยบายของอาจารย์หนุ่มต่อไปนี้นะคะจะพยายามแจกจ่ายเอ่อหรือว่าให้จัด
วัตถุมงคล
วัตถุมงคลเนี่ยให้คนไทยทุกคนให้มีพุทธคุณอย่างน้อยเพื่อป้องกันอย่างน้อยป้องกันโควิดก็ยังดีถูกไหมอันนี้คือนโยบายของอาจารย์หนุ่มนะฮะ
เฮ้ยน้องเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะให้พี่อยู่แล้วให้ส่งให้เขาได้ไหมเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋ออ๋ออ๋ออาจารย์อนุญาตไหมครับ
อนุญาตแต่ว่าหนูต้องทำบุญไปที่พระบาทน้ำพุ
ทำบุญ เอาโอเคนะ
คือให้จริงอ่ะแต่หนูโอนทำบุญไปที่พระบาทน้ำพุ
โอเคอ่ะตามนั้นเอองั้นงั้นขอกวนน้องหนูนิดนึงเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
อ่า
คะ
หนูเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
เดือนอะไร
พฤศจิค่ะ
พฤศจิกานะโอเคแล้วชอบพระอะไร
ของหนูส่วนมากจะเป็นหลวงปู่ทวดกับหลวงพ่อคูณค่ะ
โอเคไง
แล้วแล้วที่อยากได้นี่กันหลวงปู่ทวด
ก็ได้ทั้งสองแบบค่ะ
โอ้โหจะเอาสององค์เลยอ่าไม่เป็นไรบอกก่อนเมื่อกี้รับความรู้สึกสามองค์เนี่ยในคออาจารย์แล้วรู้สึกไง
เออ
วูบแรงวูบเบาอะไรไง
ร้อนวูบขึ้นวูบลงที่แขนค่ะ
แรงไหม แรงแรงใช่ไหมอ่าใช่เพราะสามองค์อ่ะ
เออ ก็นี่ครับ สามองค์อาจารย์นะครับ
เมื่อกี้พญาครุฑองค์เดียวเลยเบาไง
เอฟ ซี ดูนะครับ
หรือหรือจะลองใหม่เอาสามองค์ดูไหมคนพญาครุฑเนี่ย องค์เดียวพอรู้แล้วก็องค์เดียว
โอเคนะครับ ครับ
องค์เดียวก็ได้ผลแล้วนะ
ครับเรื่อง เรื่องของพุทธคุณเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของความเชื่อและสัมผัส คนไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ แต่ลองสัมผัสดูนะครับ
สัมผัสได้ไม่ปัจจตัง
ครับผม
อ่าของทีมงานเราไม่ใช่ปัจจตังรู้อยู่คนเดียวจารย์รู้คนเดียวเธอไม่รู้แต่นี่ทำให้เธอรู้ได้
เห็นไหมฮะ มูลนิธิ บ้านเด็กบุญทองนะครับ ก็โชคดีนะครับ มีน้องๆมาช่วยทำให้ เอ่อ ช่วยทำบุญนะฮะ
อ่าดีดีดีช่วยกัน
สาธุบุญสาธุการนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หนุ่มจัดพระให้นะครับ เดี๋ยวพิมพ์เป็นผู้จัดการจะส่งไปให้นะคะ อย่าลืมนะคะสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากอาจารย์
จ้ะ โอเค
สวัสดีครับ